الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إني أعوذ بك أن أزل وأزل أضل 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 أضل. รายละเอียดของฝันนี่ค่อนข้างมีความชัดเจน การที่พี่เขยและพี่สาว ได้นั่งรถพร้อมกันนี่นะครับก็ คือสัญญาณว่าเขาเนี่ยคือสื่อหรือเป็นเส้นทางที่ทำให้เราเนี่ย รู้จัก น้องสาวของพี่เขยที่เรากำเป็นแฟนกับเรา และอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ย ศึกษาอิสลาม และน่าจะเป็นแฟนเรานี่แหละที่เอาหนังสือ <coughs> ข้อมูลเบื้องต้นของมุสลิมเนี่ยเอามาให้อ่าน การนั่งรถด้วยกันก็หมายถึงว่านี่แหละคือสื่อที่พวกนี้เขาพาเราไปรู้จักอิสลามหรือไปรู้จักต้นตอของอิสลาม เริ่มต้นที่มัสยิด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ มุสลิมเป็นบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นหมายความว่าเขากำลังพาเราไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความชัดเจนในฝันนะครับ และการที่เห็นในมัสยิดนั้น <coughs> มีแฟนที่กำลังแต่งชุดเจ้าสาวอยู่ นั่นหมายรวมว่า <coughs> แผนที่ควรจะเกิดขึ้นที่ควรจะรีบเร่งปฏิบัติ ก็คือการที่จะสมรสกับผู้หญิงคนนี้ แต่ก็มันขาดอยู่ขั้นตอนที่การที่จะรับอิสลามเรายังไม่พูดนะครับเรื่องนี้ ผู้หญิงที่ท่านได้เห็นในผู้หญิงคนแก่ๆที่ <coughs> ท่านได้เห็นนี่นะครับ ก็คือบุคคลหลายคน ที่ท่านเข้าใจเขาผิด คนเหล่านี้อาจจะเป็นคนที่มีตัวตน หรืออาจจะเป็นกระแสในสังคม ที่ท่านมองว่า สิ่งเหล่านั้นเขาเหล่านั้นล่ะ <coughs> กำลังทำร้ายคุณหรือทำลายคุณหรือกำลังขัดขวางคุณแต่หารู้ไหม ว่าคนเหล่านี้นี่คือคนที่กำลังให้กำลังใจกับคุณ และนี่คือภาพลวงของคนหลายคนในโลกนี้นะครับที่จะมองศัตรูเป็นมิตรและมองมิตรเป็น
ศัตรู
ศัตรูอันนี้มีนะครับ ผู้หญิงสามคนนี้นะครับก็อาจจะ <coughs> เป็นตัวเลขเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง การที่ผู้หญิงอยู่ดีๆก็เพิ่มขึ้นเป็นหลายคนจำนวนมาก
เพิ่มจำนวน 20-30 คนครับ
นี่คือกระแสที่มันขึ้นลงขึ้นลงในชีวิตของเรา กับบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดขวางและปิดบังความจริงและสัจธรรม การที่เราได้ <coughs> อยู่หน้ามัสยิด และสถานการณ์เนี่ยมันวนอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่หน้ามัสยิดกับไกลมัสยิด <coughs> กับข้อสงสัยที่มีอยู่กับผู้หญิง คนแก่สามคนเหล่านั้น นั่นคือบรรยากาศที่ท่านกำลังอยู่ในขณะนี้เนี่ยคือความลังเล และการที่ยัง ตัดสินใจไม่ถูกว่าใครที่เป็นมิตร ใครที่ต้องการประโยชน์ นำประโยชน์มาให้แก่ท่านและใครที่อาจจะเป็นบุคคลหรือเป็นสิ่งที่ทำลายท่านทำลายอนาคตของท่าน บุคคลที่ท่านพบท่านเจอนี่นะครับ อาจจะเป็นบุคคลที่ท่านจะเจอที่หลัง อาจจะเป็นบุคคลที่ <coughs> ท่านเจอมาแล้ว อาจจะเป็นสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านจะเจอในชีวิตของท่านนะครับแม้ว่าจะในเร็วๆนี้หรืออาจจะ เจอก่อนหน้านี้มาแล้ว หรืออาจจะเป็นความรู้อะไรบางอย่าง <coughs> แต่แน่นอนคนเหล่านี้เนี่ย คือ สิ่งหรือคนที่กำลัง นำหัวใจของท่านไปสู่สัจธรรม เพราะเขาได้นำสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมที่สุดในโลกใบนี้นะครับมาให้ท่านอ่านและศึกษา เนื้อหาที่คนเหล่านี้ได้พูดกับท่านเนี่ยว่าโลกนี้เนี่ยมีเนื้อหาเดียวของอัลกุรอานแต่มีหลายเล่ม นี่คือคำคมที่สุด คมที่สุด ถ้าจะนิยามอัลกุรอานในโลกนี้ ว่าในโลกนี้เนี่ยมีเนื้อหาเดียวของอัลกุรอาน <coughs> เล่มที่จะสื่อถึงอัลกุรอานเนี่ยก็คือตัวอักษร เพราะมีหลายคนอาจจะเข้าใจว่า กุรอานนี่เป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในมัสยิด แล้วก็มีโต๊ะอิหมัม ที่สามารถอ่านได้คนเดียวซึ่งศาสนาอื่นก็อาจจะเป็นแบบนั้น คัมภีร์ต่างๆก็อาจจะ มีนักศาสนาไม่กี่คนที่สามารถอ่านได้แต่กุรอานนี่ไม่ใช่ กุรอานนี่เป็นคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าให้มนุษยชาติทั้งหลายเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาไปอ่านได้ ด้วยภาษาอาหรับหรือภาษาอื่นๆ เนื้อหาที่มีอยู่ในกุรอานนี่นะท่านสามารถได้เห็นแสงสว่างที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเป็นสารที่มาจากพระเจ้าที่สร้างมนุษย์ ถ้าเป็นแสงเฉพาะบางคนเฉพาะเชื้อชาติเฉพาะอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เป็นแสงสว่างแน่นอน แต่แสงสว่าง ที่มันเกิดขึ้นในฝันจากอัลกุรอานจากคัมภีร์อัลกุรอาน <coughs> นั่นก็เป็น สัญญาณบ่งว่า กุรอานเล่มนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยท่านจะต้องศึกษา ท่านจะต้องหาคำตอบในกุรอานเล่มนี้ มีอุปสรรคที่ท่านกำลังกังวลอยู่ในชีวิตของท่านอันนี้แน่นอนเห็นชัดเจนนะครับในฝัน อุปสรรคที่ทำให้ท่านลังเลว่าจะรับอิสลามหรือไม่รับอิสลาม อุปสรรคเหล่านี้ สามารถ เห็นได้นะครับในรายละเอียดของ แต่ละขั้นตอนนะครับในฝัน <coughs> เช่น ที่ท่านได้ตื่น เห็นแสงแล้วก็สะดุ้งตื่น และพอหลับแล้วเลยก็เห็นอีกแต่เห็นชายคนนั้น ซึ่งรายละเอียดของหน้าเนี่ยที่ท่านไม่เห็นเนี่ยมันบ่งถึงว่า รายละเอียดของบุคคลเนี่ยไม่สำคัญแต่สำคัญนี่คือเนื้อหาไม่สำคัญนะครับว่ากุรอานเนี่ย <coughs> จะเล่มสีแดงจะเล่มอะไรแต่เนื้อหาของกุรอานนี่มันอันเดียว ท่านศึกษาเนื้อหากุรอานที่เที่ยงแท้ การที่เห็นผู้ชายคนนั้นนะมาอีกครั้งหนึ่งแต่ใบ้ ท่านจะต้องอ่านที่ปากเขานี่นะ อันนี้แสดงว่าเป็นการตักเตือนว่าท่านยิ่งช้า ยิ่งจะประสบความลำบากในการพบหาความจริงและสัจธรรมเพราะตอนแรกเนี่ย ท่านพบกับชายคนนั้นพูดคุยสนทนาได้ เขายังเอาคัมภีร์กุรอานมาให้ท่าน และยังคุย
กันอยู่เลย
แลกเปลี่ยนได้แต่พอท่าน
ครับ
ช้าไปนิดนึงสะดุ้งหรือสะดุดแล้วก็ไม่ได้ตอบทันทีนะครับพอฝันเห็นอีกท่านหนึ่ง มีส่วนหนึ่งที่หายไปแล้วนี่ก็คือ
เสียง
เสียง
ครับ
แล้วถ้าท่านชักช้าไปอีกเนี่ย อะไรที่อาจจะหาย การตั้งใจที่จะ ได้ความจริงและสัจธรรมเนี่ยที่อยู่ในหัวใจนี้ก็อาจจะหาย เพราะฉะนั้นท่านอย่าให้อะไรที่มันเป็นอุปสรรคทำให้ท่านนี่ลังเลต่อไป ท่านรู้ในขณะนี้เนี่ย ท่านตระหนักในขณะนี้เนี่ยว่าสิ่งที่ท่านได้เห็นนี่นะ มีความชัดเจนถึงขั้นที่ สามารถเล่ารายละเอียดแบบนี้ได้ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาเล่ารายละเอียดเป๊ะๆอย่างนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยรุยาแน่นอน รุยานี่ก็คือฝันที่อัลลอฮ์ให้มา ถ้าพระผู้เป็นเจ้านี่ให้ท่านนี่เห็นอย่างนี้เนี่ยท่านอย่าลังเลนะครับ ท่านรับอิสลามไปเลย และท่านศึกษาอัลกุรอาน ท่านได้รู้จักพระเจ้าที่แท้จริง และท่าน มีโอกาสที่ จะ แสวงหาและก็ได้ตักตวง ความจริงและสัจธรรมมากมายถ้าท่านตั้งใจ ถ้าท่านมุ่งมั่นในการที่จะ คว้าสัจธรรมให้รวดเร็วที่สุดนี่นะครับท่านอย่าลังเลท่านอย่าชะลอใจนะครับขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เปิดหัวใจของท่าน ได้ตัดสินใจ นะครับแล้วก็ให้ตระหนักว่า ถ้าท่านรีบไปหาอัลลอฮ์เนี่ยอุปสรรคที่ท่านกำลัง ลังเลอยู่กำลังกังวลอยู่เนี่ย ท่านจะรู้สึก มี ผลดีที่มาจากอัลลอฮ์อย่างรวดเร็ว เช่นที่ท่านเคยสงสัยผู้หญิงคนแก่ๆเนี่ยและรำคาญถึงขั้นที่ต้องไปหาเขาเขาบอกว่าเปล่าเราไม่ได้อิจฉาเราไม่ได้นินทาเราไม่ได้นินทาแต่เราอิจฉาเราชื่นชม
เราชื่นชม
นี่แสดงว่าสิ่งที่ท่านกำลังกังวลอยู่นี่ไม่ใช่ ท่านรับอิสลามไปเลยที่ท่านไม่ยอมรับอิสลามนี่เพราะมีอะไรกังวลไม่ใช่นะครับท่านรับอิสลามไปเลยสิ่งที่ท่านกังวลเนี่ยอัลลอฮ์จะแก้ไขให้นะครับ
มันจะกลายเป็นความดี
มันจะกลายเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ท่านไม่คาดหรือไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับ
ครับครับ
ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านได้ พบสิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ย สงบสุข และได้มีความสุขตลอดไปครับ
คือผมอยากจะถามนิดนึงครับเชคเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะเป็นรุยาที่ให้กับผู้ชายคนนี้นะครับว่า บางครั้งพอฮิกมะมาหาเรา มีแรงดลใจบางอย่างมาหาเราเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องรีบไขว่คว้าเพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยๆถูกไหมครับ
แน่นอนนะครับ แน่นอนนะครับขอบอกด้วยนะครับว่า
แล้วครับครับ
ในหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับว่ารุยาที่อัลลอฮ์เห็นนี่ไม่จำเป็นต้องมุสลิมเห็นนะเพราะในกุรอานเนี่ยซึ่งเราจะอ้างหลักฐานนี้ว่าเรื่องรุยานี่มาจากอัลลอฮ์และก็ทำนายได้เนี่ยก็คือเรื่องของท่านนบียูซุฟ และก็เรื่องสำคัญนี่ที่เป็นรุยาที่เป็นการฝันนี่นะครับมาจากกษัตริย์ที่ไม่ใช่มุสลิม แล้วก็กษัตริย์ที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยได้เล่าฝันของเขาเนี่ยให้หลายคนเนี่ยที่เป็นนักทำนายนะทำนายไม่ได้ จนกระทั่งต้องไปเล่าให้ท่านนบียูซุฟนบียูซุฟทำนายให้อธิบายให้เนี่ยแล้วสอดคล้องกับที่กษัตริย์เนี่ยได้เห็นว่ามันน่าจะใช่ที่สุดนะครับซึ่งเป็นการทำนายล่วงหน้า เกี่ยวกับเหตุการณ์ล่วงหน้าเกือบ7 ปีหรือ 8 ปี
อืม ครับ
นะครับเรื่องเกษตรของบ้านเมือง
เรื่องเกษตรภัยพิบัติ
เรื่องแห้งแล้งอะไรต่างๆมันก็เกิดตามที่ท่านนบียูซุฟได้ทำนายจริงนะครับแล้วผมคิดว่ารายละเอียดเหล่านี้
แห้งแล้ง
ถ้าผมคิดว่าถ้าผมมีโอกาสซักท่านนะครับแล้วก็ถามท่านถึงอะไรบางอย่างเนี่ยก็อาจจะทำนายมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้ผมทำนายตามที่ท่านได้เขียนมาแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าผมช้าไปนิดหนึ่งเพราะส่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมยุ่งมากนะครับไม่ค่อยมีเวลาครับ
อาทิตย์ที่แล้วเชคเดินทางบ่อยด้วย
ครับ
นะครับ ก็นอกจากที่จะเป็นการทำนายฝันแล้วเนี่ยเนื้อหาของฝันอันนี้มันบอกสัจธรรมอะไรบางอย่างของอิสลามไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยอย่าง มีแรงดลใจมาอัลเลาะห์ให้ฮิกมะห์เอ้ยเราควรจะปรับตัวเราควรจะเลิกอย่างนั้นเราควรจะ ละหมาดมากขึ้นควรจะไอ้นั่นไอ้นี่มากขึ้นเนี่ยแต่ลังเลลังเลแล้วก็ไม่ทำเนี่ย มันจะค่อยๆยากขึ้นยากขึ้นไหมครับถ้าหากว่าอันนี้เป็นการบอกสัจธรรมอะไรบางอย่างด้วยไหมครับ
คือทั่วไปนะบางคน
ในหลักการครับทั่วไป ครับ
ทั่วไปเนี่ยคนมักจะไม่รู้หรอกว่าอะไรที่มันชัวร์ 100% อะไรที่ไม่ชัวร์ นะครับ แต่รุยานี่มันก็จะเป็นแรงบันดาลมันจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นไง ว่าให้น้ำหนักกับสิ่งเหล่านี้หรือน้ำหนักกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่งความลังเลที่มันจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนเนี่ย ในบางสิ่งบางอย่างในรุยาจะมีสัญญาณ จะมีจุดประกายให้ท่านคิดใหม่ นะครับ ในมุมมองของผมนี่นะครับสัญญาณไม่ได้อยู่ที่กุรอานที่คัมภีร์ที่ ชายคนนั้นนะครับไม่ใช่ ผมมองว่าสัญญาณสำคัญมันอยู่ที่ผู้หญิงคนแก่หลายคนเนี่ย ที่ทำให้ท่านรำคาญ เพราะดูปฏิกิริยาของท่านนี่นะครับแต่ละเรื่องนี่ท่านรู้สึกว่ามันเรื่องธรรมดากุรอานน่ะเหมือนก็อ่านมาแล้วแล้วก็รู้สึกไม่มีอะไร กับชายคนนั้นท่านก็โอ้เขาดูเหมือนว่าเขายิ้มให้เราคือทุกสิ่งทุกอย่างนี่ปกติในฝันน่ะนะยกเว้นเรื่องผู้หญิง
ผู้หญิงแก่
ไม่ใช่คือผู้หญิงแก่และปฏิกิริยาของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าเขา นินทา ซึ่งนินทานี่เป็นเรื่องที่ไม่ดี หมายถึงว่าเราเนี่ยไปคิดต่อเขาในแง่ที่ไม่ดี มูลเอามาจากไหนเป็นไปได้ไหมว่าท่านมองถึงเรื่องสีดำเนี่ยในเรื่องที่ไม่ดี แต่หารู้ไหมว่าผู้หญิงที่แต่งชุดสีดำในหลักการอิสลามคือผู้หญิงที่สำรวมตนคือผู้หญิงที่บริสุทธิ์ และความอาวุโสในอิสลามเนี่ยอันนี้บ่งถึงความ มั่นใจความตั้งใจในการที่จะไม่ทำความผิดเพราะคนแก่เนี่ยคือคนที่ใกล้จะตายแล้วเขาจะไม่คิดทำบาป นี่ในหลักการศาสนาอิสลามแต่ท่านกลับตอนแรกนะท่านกลับมองว่าเขาเนี่ยนินทาเขา แต่พอเดินไปหาเขาแล้วกระแสที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็เยอะไป 20-30 คนเนี่ยนี่คือกระแสของคนในสังคมที่มักจะขัดขวางความจริงและสัจธรรม บางทีคำพูดคำหนึ่งสองคำเนี่ยกลายเป็นกระแสเยอะมาก และเราที่ทำให้กระแสนี้มันเยอะด้วยความที่เราไม่หนักแน่นนะครับ หูเบาไปหน่อย เปลี่ยนใจทันทีเนี่ยพอเราเดินไปหาเขาด้วยความรำคาญด้วยนะ รำคาญว่าทำไมเขามองอย่างนี้ทำไมเขาพอไปถามเขาแล้วบอกว่าเปล่าเราไม่ได้นินทา เราอิจฉาเราชื่นชมว่าท่านเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะคุยกับคนคนนี้ซึ่งเป็นคนที่เรารัก คนที่เรารักก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนะก็อาจจะเป็นสิ่งอาจจะเป็นสัญลักษณ์ถึงอะไรบางอย่าง พบอะไรบางอย่าง อยากจะบอกกับท่านว่า ท่าน มีอะไรที่ท่านเห็นในฝันเนี่ยและยังไม่บอก น่าจะมีนะ มีอะไรในฝันเนี่ยที่ท่านเห็นแล้วก็ยังไม่บอก ถ้าเป็นเช่นนั้นนะก็โทรมาบอกผมก็ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์